โอเคมาต่อกัน อีกครั้งหนึ่ง ปึ๊บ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  ผมว่าจะตรงกลางเป็น glowstone ปึ๊บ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  ขอขุดตรงนี้กัน โอเค เดี๋ยวผมจะแจกแมปนะขอให้สร้างไปเยอะๆกัน ชุบอิ่มบุญอิ่มใจ ปั๊บ ปึ๊บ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  โอเค ปึ๊บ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  เป็นฟาร์มเราไปเอาประตูแป๊บ จุบ มีประตูไหมเอ่ยประตูเอ่ย ประตูประตูประตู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  ข้าต้องการประตู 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 ประตูปับ ได้มา3 ดอก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไม่ เราใช้เหล็กอย่างคุ้มค่าคือ นั่นก็คือ เอาเหล็กไปทำประตูเหล็กเย่เย่ ปึ๊บปึ๊บเอาของไม่จำเป็น เนี่ยทรายอ่ะไม่จำเป็นเลย ปึ๊บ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  glowstone เอามาทำไมเยอะ โอเคไปไม่ค่อยได้ใช้ เห็ดเหมือนกัน ไป ลุยต่อ นั่นคือ ลุยต่อ คือครับนั่นแหละ เพจอะ ครับไปตัวได้นะ ความเก่ง ปึ๊บ ปึ๊บ สลับกันไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โกสโตนครับไปตัวได้ปะ เออครับไปหมดเลย
ต้องให้มันเล่นเยอะซะเยอะเชีย
เนี่ย สอง สาม ได้สองละ สามอันละ เอาหมด สามนะ สาม หนึ่ง หินจะหมดเพราะอันเดียวเลยแหละ ชั้นที่สองเหรอ หินอีกแล้ว โอเค ปับปับปับ ปับปับ ปับ อีกสองอัน ดูแลทำไง นี่ ขอโทษที่ไม่เสียงรบกวนไม่ได้อยู่ห้องเก็บเสียง เย้ ไปครับประตูเหล็ก เพจใช้เพจไม้แล้วกันขาดแคลน <laughs> ขาดแคลนเหล็ก ก็ไม่อยากใช้เหล็กอ่ะ ไอ้ที่จริงพูดจริงๆพูดชัดๆนะไม่อยากใช้เหล็ก เกลียดการใช้เหล็ก ใช้8อันใช่ป่ะเหล็กอ้าวเฮ้ยเหล็กหายหมด no เหล็กเหล็กเหล็ก โอ้ยนี่ เจอ8อันพอดีเลย ประตูเหล็ก เหล็กอีก2อันรู้ว่าใช้6อันแน่ๆเลยบ้านต้องใช้6งั้นก็ขอสร้างชั้นแรกก่อน ชั้น2ก็ต้องหาเวลา ครับไปตัวได้ใช่ไหม เพจจ้าเพจ ปึ๊บปึ๊บ ครับอีก2อันปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ้าวทำไมอ่ะ เขาได้2อันนะ ขอโทษที่ไม่เสียงรบกวน นี่ได้แล้ว เพื่อไม่ให้เสียเวลาหรือเสียทำการเวลาอะไร ใช้ประตูเหล็ก จบ โอ้ยร้อน ช่างเถอะ แล้วก็ถึงเวลาย้ายบ้าน แต่ แป๊บหนึ่ง ต้องไปคราฟมัน อีมาอีก เกม ฆ่าไก่ฆ่าไม่ได้อะ อีไก่มีพลัง หวัดดีแจ้น้อยเอาแจ้น้อยแจ้น้อย แจ้น้อย แจ้น้อยมันฆ่ายากมากครับ เก็บเกี่ยวค่ะ โอเค ถึงเวลาย้ายบ้าน ก็ ไม่ได้ย้ายบ้านอะไรหรอก จะย้ายของ นะครับ มีหินไหม เนี่ยกล่องมีไว้ทำไมเนี่ยเก็บของดิ ปึ๊บปึ๊บ โอเค ย้ายบ้านแล้ว ครับผม มาสองชั้นค่อยสร้าง เอาชั้นนี้ให้รอด ผมไม่ขอครับโคสโตนเนี่ย No bound โอเค โคสโตนได้3 อัน พอไหมนะ ไว้4 มุมเลย โอเค รู้แล้วทำไง โคสโตน ใช้เวลาตกแต่งบ้านได้เยอะมาก โอเค มีโคสโตนอยู่ ห้าอัน ไว้ตรงมุม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตรงไหนดี ย้ายบ้านเลย นี่ทางขึ้นชั้นสอง เดี๋ยวจัดของแป๊บนึง ก็เสร็จแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บาย